ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เชี่ย ด่านที่อะไรเดีย
เจอกันเบียร์
แล้วด่านหนึ่งแต่ละจุดแม่งก็ไม่เหมือนกันด้วยแล้วก็สับไปสับมา
แน่นอน ถ้าด่านเหมือนกันหมดมันก็มีด่านเดียวดีวะ
Protect the bombs.
Go
Be advised, Op 4 has found a bomb.
อ๋อที่ผมเป็นอะไรไม่พูดสักคนเลยเนี่ย
โอ้
ดูกูยิงบอทเนี่ย
โอเค กูดูไททันอยู่
แต่ท่านเฉยนะ
10 seconds remaining. Down to 5 seconds.
อยู่ดีๆก็เงียบ สัญญาณขาด
อ้าวไอ้ตาลไม่ได้หรอ
มาเลยละ
Op 4 has located a bomb.
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ยิงบอทเสร็จแล้วเดี๋ยวไปละ
เออโล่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 คู่โล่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 คู่
โอเค
หลอกมันมากูจะยิงหัวมันเลยออก
อะไรดูให้อยู่
ดูให้รู้
ขอหัวหน่อยครับขอหัว
ขอหัวเลยนะขอหวยได้ไหม
มันไม่เอาหัวโผล่ไม่ยิงเลย
แล้วขอหวยได้ปะ
หวย
โอ้ยใครยิงทิ้งเนี่ย
เล็กเลยอะ
นะ เอาอะไรก็ได้ที่มันถูกอ่ะ
13579
นั่นถูกนะ
เอาหกตัวเหรอ
นี่รางวัลที่หนึ่งทำได้ทำเลยเพื่อนรออยู่ ใบเดียวก็อิ่มแล้ว
Op 4 eliminated.
เชื่ออะไรเนี่ยไม่เจอใครเลย
แอดเล่นอย่าง ด่านนี้มัน ต้องตัวนี้เท่านั้นห้องนี้ บอกเล ย
ว่า
มึงจะไม่มีวันเห็นกล้องกู
บอกเลยเงียบ บอกเลยเงียบ
<laughs>
พวกแม่งจะไม่มีวันที่เห็นกล้องกู
อะไรคือบอกเลยแล้วเงียบ
เพราะมึงไม่ได้ติดเลย
งง งงดิบอกเลย
นะ
เมื่อกี้มึงพูดไว้อะบอกเลยแล้วมึงก็เงียบ
ไม่เดี๋ยวพวกมันจะไม่มีวันได้เห็นกล้องกู
ฮอต
มึงเงียบนานมากอะ
ไม่กูไม่ค่อยดีเดี๋ยวต้องไปซื้อหูฟังใหม่ละ
ดีเลยขนาดนั้นเลยเหรอไม่นานไหมนะนานเนี่ย
ไม่กูพูดไปหลายรอบแล้ว
ไหนๆก็แล้วลาเซอร์เลย
แพ้ไงจี
<laughs>
แพงไปใหม่ล่า
Protect the bombs.
กับดักฟอสทีเดียวตาย
ทีเดียวเราหมดแต่ถ้า
ไม่ร่วงไม่ใช่
มันเหลือคนเดียวก็ทีเดียวก็ลงไปกราบ
ลาเซอร์มือแปด
ก็ไม่มีใครช่วยอ่ะก็ไม่มีใครช่วยอ่ะ พังแล้วมั้งมึงซื้อเศษขยะแล้วมั้ง
ลาเซอร์มือแปด
มึงซื้อขยะแล้วมั้งแล้วมั้ง มือแปลกกูว่าไม่น่ามีคนต้องขายกูว่าน่าได้จะให้เราฟรีหลังอ่ะบาทแล้วนะ
<laughs> เซอร์ราคา999
โอ้โหลาเตอร์ใช่ไหม
Op 4 has located a bomb.
อือฮึ
Be ready for assault. 10 seconds to insertion.
แต่มือแปลกกูว่า
5 seconds to count.
199 ยังแพงเลย ว่า199แพงกันนะ แปด
Bomb located by Op 4.
อ๋องเกะกะ
โอ้โห
<laughs>
ชอบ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 
ไปวางสิอีเวง
ไม่คือเมื่อกี้ฟอสจะแปดทับ <laughs> มึงเกงอยู่ตรงนั้นต่าง
ตั้งอยู่กลาง เอาว่ะลูกซองอีกแล้ว
ชั้นบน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 
โอ้ย
ฉันต้นมีอะไรครับ
มีพวกแม่งอะไรอีเวง
โอ้โคตรดี
เป็นคน ดีดี
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
มันไม่เหยียบฟอสมึงได้อย่างไรกันนะ
แล้วทำไมมันไม่เงียบวางห่างไปเหรอ
น่าจะห่างไปนะ
ห่างมาก
ถามมาก
ก็ไอ้อ๋องมันยืนเกะกะอะ
เรายังเห็นเลยนะ
<laughs> โทษได้ออกไปแล้ว
กอดกูซะงั้นอีเวน
ก็เมื่อกี้อ๋องมึงยืนขวางกูอะ
เอาจริง
แล้วออกกูผิดอีกแล้ว
มันคือการหลอกล่อไง
ๆโอ้ไม่โคตรเต็มเลย
ว่าไม่
โอ้ยหน้าสั่นโอ้
มันคือการโยนความผิดให้เพื่อนเว้ย มันคือการแบบไม่ได้สนใจอะไรก็เพื่อนผิดกูไม่ผิด
ใครแม่งจะโง่ทีนี้
เอาเดี๋ยวละ
One op 4 remaining.
Thank you.
ข้างบนเหรอ
อย่าข้างบนข้างบน
ข้างบนให้เพื่อนเดินไปเราไม่ต้องเดิน
เดินข้างบน
อุ้ยตายหามาเลยไม่ไปละ
กูบอกแล้ว
อุ้ยตายแล้ว จำหน่ายไปแล้วหนึ่งเลย
นั่นแหละวอลคิรี่ซ้ายมึงเลยอะ
ไอ้เหี้ยทางเดิมเลยอ๋องทางโดดอะ
Location has been compromised.
ทางที่มึงยืนขวางกูอะ
Op 4 eliminated. Mission successful.
มึงปีนออกมาอย่างงี้แย่
สวยงาม
เรียนรู้ อันนี้สอง
มาระเบิด
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นนั่น
เอามาลง
ใจมึงถึงมากเพื่อน
มารู
นะใจกูมันได้อะ
เอามารูงานรีบรีบตาย
โอ้ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ตายยัง ตายยัง
นะ
ตายยัง
ยังไม่พูดยังไม่
โอเค
เลิก
อะไร
แต่ยังไม่ดาว
ไหน คราวที่แล้ว คราวที่แล้วที่อ๋องพูดคำนี้แม่งคาเวล่าไม่ง้างมือร้อน
สวัสดีนักเรียน
ยังอะแต่ยังไม่ดาวหรอก
Use your drone to locate a bomb.
บอกเฮียมาก
โดดไปปุ๊บกูโดนปาดปั๊บเลยเหี้ยหน้าหีจริงๆข้างบนข้างบน
ข้างล่างข้างล่าง
หาทางเข้า
ล่างล่าง
ห้องไหน
บ้านไม่เจอ เดี๋ยวละ
ห้องเดียวเราห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม ซัม
ไอ้เหี้ย
ซัม ทูทีม
โอ้
ใช่ไหม ใช่ป่าวะ
ฮะ
ซัมทูทีมป่ะหรือห้องไหน หรือห้องหนึ่ง
อีกห้องหนึ่งอะ
10
จะอยู่ไกล
ห้องที่มีงู
seconds to insertion.
มากเลย
ออกมา
5 seconds before insertion. Your mission is to locate and defuse a bomb.
อะไรอ่ะ
ไม่
อะไร
อ่า
โอ้
มึงบินเข้าไปเหรออ๋อง
เขาอีซี่ สวย ว้าย
หัวว่ะ
Bomb has been located. Op 4 last operator standing.
ติดติดติด
You have located a bomb.
บอมอยู่กับใครอ่ะอ๋อตัวบน
ไม่ต้องละ
Op 4 eliminated.
อยู่กับใครอะบอม
อ๋อ ยังโหดเลยครับ
อยู่กับแกแต่แกอยู่ข้างบน
ตัวท้ายตัวอะไรวะ
ชนะแบบความสะอาด
เออไม่สโมกกับมิว